สวัสดีครับยินดีต้อนรับ เอฟ ซี แฟนคลับแฟนช่องทุกท่านทุกคนเข้าสู่ช่องพ่อไสวพารวยครับ เอฟ ซี ครับมื้อนี้สิมาปราบตามแนวทางอ่าที่หอปูขาววังปุโรหิตเนาะครับเนาะ เอฟ ซี ครับเพราะว่างวดต่องวด เห็นอ่าปูเพิ่นเขียนไว้ให้ขึ้นหนึ่งห้าศูนย์ครับ เอฟ ซี ครับบัดนี้อ่าพอ สอง สามมือสี่ สิบเจ็ดมือแปดมือมาเนาะครับเนาะอ่าปูขาวเพิ่นไปตามบอกคนที่อยู่คำชะโนดนะครับเด้อ เอฟ ซี ครับหนึ่งห้าศูนย์หรือว่าเจ็ดห้าศูนย์นะครับ เอฟ ซี ครับเพราะว่าเลขหนึ่งเลขเจ็ดคล้ายๆกันเนาะ ก็เลยเพิ่นก็เลยว่าอ่า เพิ่น ตามบอกเอาไว้ครับ เอฟ ซี ครับบัดนี้ก็สิมาย้ำโค้งสุดท้ายจากปู่ชีปะขาววังปุโรหิตครับ เอฟ ซี ครับเดี๋ยวครับปู่เพิ่นสิเล่าให้ฟังนะครับเด้อว่าเพิ่นฝันอีหยังแน่เนาะครับเนาะตั้งแต่ต่องวดมาแล้วก็มาฮอดโค้งสุดท้ายครับ เอฟ ซี ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อทางช่องเป็นเพียงแค่แนวทาง ทางช่องเป็นเพียงแค่สื่อกลางเท่านั้นครับ เอฟ ซี ครับบ่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันเนาะครับเนาะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลคันมักกะจัดคันขัดกับผ่านคันมักคันชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับทางช่องพ่อไสวพารวยนะครับเด้อ เอฟ ซี ครับ เอาบัดนี้สิเข้าไปหาปู่เนาะครับเนาะให้ปู่เล่าสู่ฟังว่าเป็นอ่าเพิ่นปู่เพิ่นฝันว่าจังไดเพิ่มเติมมีอย่างแน่เนาะครับ เอฟ ซี ครับไปตามแอดไปครับ กราบนมัสการปู่
อ่าเจริญพรเจริญพร
ครับผม บัดนี้สิมาตามโค้งสุดท้าย
อืม อืม
นำปู่ด้วยบัดนี้
อืม
อันปู่ตอนต้องงวดปู่ฝันจังไดก็ปู่
อืม อ่ะ จองหมดสิ
ครับ
จองหมดฟันมาจังได๋ล่ะคือจังโดดมือ
อืมคือว่าอัน
อืม
ปูนอิหยังปูแดงอิหยังมาบอกกันนะปู่
อืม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 
ฝันเห็นปูแดงปูหยังก็เพิ่นว่า
โอ้ปู่เออ
ครับ
พาเพิ่นมาแต่คำชะโนดพุ่นละอยู่วังนาคาสาม
อ๋อครับผม
เพิ่นมาเพิ่นก็เลยเฮ็ดงานแล้วเพิ่นก็ปู่ขาวเฮ็ดเพิ่นแล้วแล้วเพิ่นก็เลยเป็นนิมิต
อ๋อ
อืมตอน
ครับ
เพิ่นก็เลยเป็นนิมิตตอนมาว่าก่อนเพิ่นสิกลับคำชะโนดเพิ่นว่า ถ้าเป็นโชคเป็นลาภเนาะบอกญาติโยมเลยเด้อว่าซั่น
อ๋อ
หาช่วง
ครับ
มันว่าหนึ่งห้าศูนย์หรือว่าเจ็ดห้าศูนย์เนาะตอนนั้นมันก็เลย
อืมครับผมอืม
แต่ว่าตัว
อืม อืม
อืม
อืม
เพิ่นบอกไว้เพิ่นก็เลยกลับ
ครับอืม
อันบ่ตรงกับหมุนเอาเด้อว่าซั่น
โอ้ เพิ่นก็ว่าให้ย้ำตัวเดียวตัวปู่ชีปะขาวบอกอยู่
<laughs> อืม แม่นอืม
อืมเพิ่นไปบอกฮอดคุณติปู่
นั่นตัว โอ้ยไปบอกวัดพุ่นก็ไป
อืม
อันนั้นไปบอกไปบอกโยมอีกผู้หนึ่ง
อ๋อครับ
แต่ว่าพระเพิ่นมานี่เพิ่นพระเพิ่นมาอีกพระเพิ่นมาแต่พุ่นละ
อ๋อ
มันก็ยังมาย้ำตัวนี้คือเก่า
อ๋อ
เพิ่นมาเฮ็ดหลวงปู่ขาวให้เนาะเพิ่นมา
ครับผมอืม
เพิ่นมาเฮ็ดหลวงปู่ขาวเฮ็ดนั้นแล้วแล้วเพิ่นสิกลับเพิ่นว่าหลวงปู่มานั่งสมาธิ
ครับ
<coughs> นั่งสมาธิ
อืม
ปู่ขาวก็เลยบอกว่า
อืม
เป็นโชคเป็นลาภหรือเป็นจั่งใดเพิ่นว่า
อืมครับ
อืม มาเว้าให้ฟังหมุนๆเอาเด้อเด้อล่ะว่าซั่นอย่าสิเชื่อตรงคักหลายว่า
โอ้เพิ่นให้หมุนเอาติปู่
<coughs> อย่าสิตรงคักหลายหมุนเอาเนี่ยเพิ่นว่า
หนึ่งห้าศูนย์หรือเจ็ดห้าศูนย์ให้หมุนเอาครับเอฟ
อืม แม่น
ซี ครับอืม
อืม
ตัดเลนสองตัวนำพร้อม
ให้หมุนเนี่ย
ครับอืม
มามา
จนเพิ่นได้ไปย้ำฮอดพุ่นว่าติปู่
แม่นไปย้ำฮอดอยู่พุ่นน่ะมาย้ำอยู่พี้ก็ย้ำตัวเดียวกัน
อืมมัน เออ
<coughs> เพิ่นบอกเพิ่นมาเฮ็ดให้
อืมครับ
เพิ่นมาเฮ็ดให้โดยตรงเลยนะมาแต่พุ่น
เออ ครับอืม
มาแต่คำชะโนด
อืม
อืม
อืมบัดนี้ปู่ได้ฝันอิหยังเพิ่มเติมบ่ปู่
มื้อต่อมาจัก สองสาม มื้อนั่นล่ะมาฝันมามาฝันมาว่าท่องเป็นบ่ล่ะแม่สุดคุณว่าซั่นมาบอกอันนี้อันอันซุมมื้อนั้นมันเขาเจ้าบอกเบิดเนาะ
ครับ อืม ครับ
มันเขาเจ้ามีโยมบอกกับพระบอก
ครับ
บัดเจ้าของมาฝันมาเจ็ดสามยี่สิบเอ็ดอันนี้ว่าซั่นตีบ่เป็นบอก
โอ้
<laughs> โอ้ก็ฝันก็ฝันเนาะเลยว่า
เออ
อือได้ยินเสียงล่ะฝันว่าได้ยินเสียง
โอ้ โอ้ได้ยินเสียงเพิ่นมาท่องให้ฟังบ่ปู่
อืมแม่นท่องไปท่องไปบัดท่องตัวอื่นก็ท่องหลายดอกท่องไปท่องไปหลายบัดสุดท้ายบัดสิจบมาเจ็ดสามยี่สิบเอ็ดเด้อว่าซั่น
อืม โอ้
เจ็ด
เจ็ดเจ็ดสามยี่สิบเอ็ด
มันสิเป็นได้นี่เจ็ดสามยี่สิบเอ็ดมันแม่นอยู่บ่
ครับ
ฮะ
แม่นล่ะปู่
บ่
ครับเจ็ดสามกับยี่สิบเอ็ดแหล้ว
บ่อ๋อ
<laughs>
<laughs> โอ้มันแม่นอยู่ตัวซั่นเนาะ
ครับอืม
ก็ยังงงอยู่เด้งงมาตั้งหลายมื้อเอ้าเพิ่นบอกว่าท่องแม่สุดคูณเจ็ดสามยี่สิบเอ็ดมันแม่นอยู่บ่วะ
อืมครับผม
เจ้าของมันคิดว่ามันเป็นยี่สิบแปดอื
<laughs> เจ็ดสี่ค่อยยี่สิบแปดนะครับ
ม บ่โอ้เนาะเป็นแม่นความ
เจ็ดสามยี่สิบเอ็ด
มันแม่นความเพิ่นนี่
ครับอืม
เจ็ดสามโอ้เอาเว้าส่ำนั้นล่ะอืมฝันส่ำนั้นล่ะแล้วก็แล้วเลยบ่ฝันอีกจักเทื่อบัดนี้
อืม เจ็ดสามยี่สิบเอ็ดจะลืมนะครับเด้อเจ็ดสามกับสองหนึ่งนะครับอยู่ที่เจ็ดสามสองหนึ่งอ่าสองตัวมีเพิ่มเติมเนาะครับคือเจ็ดสามกับสองหนึ่งอ่าแต่ว่าอันนั้นคือเป็นเจ็ดอ่าห้าหนึ่งเอ้ยเจ็ดห้าศูนย์กับหนึ่งห้าศูนย์นะครับเนาะเพราะว่าหนึ่งกับเจ็ดมันคล้ายๆกันอ่าเพราะว่าปูเพิ่นอยู่เพิ่นมาเพิ่นแล้วมาย้ำให้ว่าติปู
เออ อืม อืม อืม
อืมอืมให้หมุนเอาอยู่หั่นล่ะว่าติ
เออให้หมุนเอานั่นล่ะ
อืมอ๋ออืม
ภูเขาเขามาหา
อืม ครับอืม
มาบอกว่า
แต่เล่นสองตัวก็มีคือกันคล้ายๆกันนี่แหละปูกับเจ็ดสาม
อืม
อ่าเจ็ดห้ากับหนึ่งห้าน่ะ
เออ เออเนาะ
เจ็ดห้ากับหนึ่งห้าคล้ายๆกัน
หมอบอกว่าเป็นทองแม่สูตรคูณเนาะ
เออ
คือบ่บอกรถว่าซั่นคือบอกก็บอก
ครับ
เจ็ดสามมันก็ยี่สิบเอ็ดตัวนี้นำนำแล้วนำอีกได้ย้ำแล้วนำอีกแต่ว่าซั่น
<laughs> เออ
เนาะมันเป็นโชคเป็นลาภเพิ่นอยากได้
เออ ครับเป็นโชคเป็นลาภนะครับ อืม
อืม <coughs> เว้าจมอย่างได้กระเบื้องปูนั่นละอ่างเพิ่นนั่นละ
อืม ครับผม
พระเจ้าเสี่ยวองค์มาส่งแล้วกระเบื้องบ่ทันได้ปูบัดนี้
เออ
โอ้ยเฮ็ดจังได๋เนาะสิจังได๋เนาะได้
เออ ใกล้ ใกล้มื้อแล้วบ่ปู่
ปูโคก ใกล้แล้วเด้
อืม เหลือ เหลือจักมื้อปู่เพิ่นสิเอามาส่ง
<coughs> ว่าประมาณวันที่ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ระยะนี้ล่ะ
อ๋อ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่
อืมเอาได้ก็ว่าให้ก่อนอยู่เด้อว่าอย่าให้อย่าให้ตรงวันที่ยี่สิบสี่เด้อ
เอ้า เออ
แต่วันที่ยี่สิบสี่มันเป็นมื้อวันขึ้นสามค่ำเดือนสาม
อ๋อ
มันเป็นกบบ่มีปากนาคบ่มีขี้มันเป็นมื้อดีอยากบวงสรวงอยากจัดพิธีอยากหน่อยสามารถ
ครับ นัดเพิ่นมาเด้ปู่ ค่อยนัดเพิ่นมาเทื่อ
อ๋อ
เราเอา เราเอามื้อใด
ก็ก็นั่นละก็ว่าให้ก่อน
ให้ก่อนวันที่ยี่สิบสี่
แม่นพอมาตั้งเพิ่นแล้วก็สิได้นั่นแน่
อืม วันที่ยี่สิบสามจั่งซี้ก็ได้บ่ปู่
ว่า วันที่ยี่สิบสามก็ได้ยี่สิบสองก็ได้ว่าจะมาตั้งขึ้น
คัน คันหลังเด้บัดนี้ คันหลังวันที่ยี่สิบสี่เด้
โอ้ก็สิหามื้อใหม่แหล้วบาดนี้
อืม
ยังบ่มีมื้อแล้วคันมื้อ
ครับ
ต้องเฮ็ดหยังแล้วพุ่นแหล้ว
อ๋อ
ต้องปูกระเบื้องต้องอิหยัง
เออ
<coughs> ว่าเดี๋ยวยังบ่ได้ปูกระเบื้องเลยทาแต่สีแต่งแต่สี
ครับ บัดอัน
ต้องปู
เพิ่น เพิ่นเอามานี่ คันบ่ บ่ได้ปูกระเบื้องนี่เอามาลงบ่ก็ปูทีหลังเอาบ่ปู่
แม่น
โอ้ แต่ว่าให้องค์เพิ่นมาฮอด
มันก็ต้องได้ปูแม่น
ให้ก่อนวันที่ยี่สิบสี่
อืม แม่นก็บอกเขาเจ้าคุยกันว่าซะละ
ครับ
อืมก็คุยกันว่าซั่น
เออ เพิ่นว่าสิได้อยู่แม่นบ่
อืมเขาว่าบอกเขาแล้วเขาว่าเออคือสิได้อยู่ดอกเขาว่าวังสิบมื้อตั้งแต่มื้อที่สั่งนั้นมื้อนี้ก็มื้อที่แปดที่เก้า
ครับ
แต่ว่าก็โทรไปถามอยู่กำลังเก็บรายละเอียดเขา
โอ้ สิได้ก่อนอยู่ซั้นปู่ ได้ก่อนอยู่
เขาก็มาเขาเขาเขาก็แล่นมาส่งเขาก็เทรนตั้งลงแล้วเนาะเขารถเทียบยกตั้งลงก็แล้ว
คัน ครับ แม่นอยู่คันมาวันที่สิบเจ็ดสิบแปดจั่งซี้เดะปู่ทันอยู่บ่ได้
อืมก็ยังดี
แฮ่งดีบ่ปู่
แม่น
โอ้
ตั้ง
องค์ปู่เพิ่นสิมาเด้อครับเด้อ ก็ยังขาดกระเบื้องครับ เอฟ ซี ครับ บ่ทันได้ปูกระเบื้องทั้ง ทั้งในทั้งนอกพร้อม
อืม
ทั้งขอบทั้งหยังพร้อมก็สิปูกระเบื้องหมดครับ เอฟ ซี ครับ เพราะว่าน้ำเขาสิอยู่เนาะปู่เนาะ
แม่น
บ่ปูกระเบื้องก็
อืม
มันก็บ่งามว่าเถาะไป
อืม
เออ ปูกระเบื้องให้งามๆได้จักหน่อย อืม
ใส่อ่าง
ยังขาดอยู่ ขาดกระเบื้องครับ
อืม
ขาดกระเบื้องขาดค่าช่างพร้อมพู้นแหล้ว ทุกวันทุกอย่างพู้นแหล้วครับ
<laughs> มันก็ซุอย่างนั่นล่ะเฮ็ดซุมก็อยู่อ่างเทิงหน้าบ่ได้ลงถ่ายไว้เนาะ
ครับ ครับผม อืม เอาบัดนี้ก็
อ่าง อืม
อ่า สิได้ไปสรุปตัวเลขให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนนะครับเด้อ
อืม
ฟังจากปู่เว้าแล้วเป็นโค้งสุดท้ายเนาะปู่เนาะ
อืมอืมอืม
โค้งสุดท้ายนะครับ เอฟ ซี ครับ เพอมื้อนี้ก็วันที่สิบหกแล้ว คันหลังจากนี้ไปก็บ่ทันละบัดนี้
อืม
สิบหกแล้ว
อืม
คลิปนี้ก็สิออกวันที่สิบเจ็ดพุ่นละ พอดีวันที่สิบเจ็ดเลย อืม
อืม
ให้ เอฟ ซี ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อ ทางช่องเป็นเพียงแนวทางปู่เพิ่นให้แนวทางมาซื่อเนาะครับเนาะ ไปสิพาไปสรุปตัวเลขกับ เอฟ ซี บัดนี้ครับ เอฟ ซี ครับ ครับ เอฟ ซี ครับ อันนี้คือตั้งแต่คลิปแรกเนาะครับเนาะปู่ชีปะขาว อ่าเพิ่นเขียนไว้ให้ครับ เอฟ ซี ครับก็ได้มาหนึ่งห้าศูนย์คลิปแรกนะครับเด้อคลิปแรกมานะครับเนาะ อ่าพอคลิปที่สอง กะ เพิ่นไป บอกที่คำชะโนดครับ เอฟ ซี ครับ อ่าเพิ่นไปบอกที่คำชะโนดว่า หนึ่งกับเจ็ดมันคล้ายๆกันให้เอาเจ็ดไว้นำแน่ว่าซั่นเนาะครับเนาะ ให้เอาเจ็ดไว้นำแน่ก็เลยอ่ามีหนึ่งห้าเจ็ดกับเออหนึ่งหนึ่งห้าศูนย์กับเจ็ดห้าศูนย์ก็เป็นตัวเดียวกันเด้อครับ เอฟ ซี ครับตาเด่นสองตัวก็มีห้าศูนย์แล้วก็ห้าหนึ่งนะครับเนาะมีเจ็ดสามเอ้าลืมใส่เจ็ดหาน้ำครับ เอฟ ซี ครับบ่มีแนวห้องเขียนครับ เอฟ ซี ครับไปเขียนห้องใส่ขายของเลยตัวบ่งามซ้ำบัดนี้เนาะครับเนาะ เอาเลขบ่งามก็ออกได้คือกันนะครับ เอฟ ซี ครับมันอยู่กับเพิ่นออกคนดอกเนาะครับพอให้อ่านได้ว่าเป็นเลขตัวนี้ครับ เอฟ ซี ครับ เอา เอฟ ซี ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเนาะเอา เอฟ ซี ครับเพิ่นเหลือไปเห็นเลขธูป เพิ่นมาขอโชคขอลาภเนาะครับเนาะ เพิ่นมาจุดธูปไว้ครับ เอฟ ซี ครับอ้าวเหลือไปเห็นแล้วครับ เอฟ ซี บาดนี้เอาสิให้เบิ่งนำ เลขธูปตัวใดเนาะบาดเนาะ อืม สองศูนย์สี่ครับ เอฟ ซี ครับ อ่าเป็นเลขธูปสองศูนย์สี่นะครับเด้อเพิ่น อัน มาจุดธูป เปิดโชคเปิดลาภเนาะครับเนาะเพิ่นมาจุดไว้นี่ อ่าได้สองศูนย์สี่ครับ เอฟ ซี ครับเห็นเลขธูปโดยบังเอิญ เอาเดี๋ยวแอดสิเขียนใส่อันนี้ไว้ให้เนาะครับเนาะ เอา เห็นเบิดทุกตัวครับบัดนี้ คลิปสุดท้ายเนาะครับเนาะปู่เพิ่นฝันนะครับเด้อเพิ่นฝันว่ามีคนมาทองสูตรคูณให้เพิ่นคือเจ็ดสามยี่สิบเอ็ดเนาะสั่นครับ เอฟ ซี ครับส่วนเลขธูปที่เห็นอยู่หั่นเนาะครับเนาะก็เลยได้มาสองศูนย์สี่มีเลขธูปเข้ามาเพิ่มเติมนะครับ เอฟ ซี ครับ แล้วก็มีเจ็ดสามสองหนึ่งเป็นเพิ่มเติมอันเก่านี่อันยังอันเก่าเด้อครับเด้อหนึ่งห้าศูนย์นะครับเนาะหนึ่งห้าศูนย์กับเจ็ดห้าศูนย์นี่คือมันตัวเดียวตัวใกล้ๆกันเลขหนึ่งกันไปเจ็ดนะครับเนาะก็เลยมาตัดเลนก็มีอ่าเจ็ดห้านะครับพี่เสียครับเจ็ดห้านะมีห้าศูนย์มีเจ็ดห้าเพิ่มเติมมีเจ็ดห้าเจ็ดสามสองหนึ่งสองศูนย์สี่ครับ เอฟ ซี ครับโค้งสุดท้ายเข้ามาแล้วนะครับเนาะ ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อทางช่องเป็นเพียงแค่แนวทางทางช่องเป็นเพียงแค่สื่อกลางเท่านั้นครับ เอฟ ซี ครับบ่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันเนาะครับเนาะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับมักกะจัดขัดกับพานขั้นมักขั้นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับทางช่องพ่อไสวพารวยนะครับ เอฟ ซี ครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับเนาะสำหรับ เอฟ ซี ใหม่ ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงส่ำนี้พบกันใหม่ในคลิปหน้าขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับสวัสดีงามครับ